ใช่สิฉันมันเป็นทะเล ก็เลยถูกทิ้งถูกเทตลอด ไม่รู้ว่าเขานั้นอยู่สูงเพียงใด ที่ไม่รู้เพราะไม่เคยขึ้นไปบนนั้นสักที อยู่ตรงนี้คนเดียวมานาน อยู่กับฟ้ากับฝูงปลาวาฬ อยากมีรักเหมือนเขาสักที แต่ไม่เคยไม่เคยจะมีสักคนมาสนใจ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในหัวข้อใหม่กันแล้วเนาะคือหัวข้อสมการกำลังสองตัวแปรเดียว วันนี้สำหรับในคลิปนี้นะลูกจะเป็นการสอนให้ดูในเรื่องของความหมายของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวว่า ในข้อนั้นๆเนี่ยเป็นกำลังสองตัวแปรเดียวหรือเปล่า จะดูยังไงว่าเป็นไหมโอเคนะอ่ะเรามาเริ่มกันที่รูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะลูกนะรูปนี้นักเรียนจะเห็นบ่อยมากเลยคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 ตัวที่นักเรียนควรรู้ในเรื่องนี้ก็คือ ตัวแปรหน้า x ยกกำลังสองตัวแปรหน้า x แล้วก็ค่าคงที่ที่ไม่มีตัวแปรใดๆ ติดอยู่เลย โอเคไหมตรงนี้ลูก ตรง x ยกกำลังสองเนี่ย อาจจะเปลี่ยนเป็น y เป็น z เป็น a b c อะไรก็ได้นะคะ ขอให้รู้ว่ามันเป็นตัวแปรแล้วยกกำลังสองโอเคไหมตัวนี้ก็เหมือนกันลูก ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะเป็น y เป็น z เป็น a b c อะไรก็ได้ โอเคไหมขอให้มันเป็นดีกรีหนึ่งขอให้มันเป็นดีกรีหนึ่งก็พอ โอเคนะคะ ส่วนตัวนี้ลูกจะเป็นค่าคงที่ จะเป็นตัวเลขที่ไม่มีตัวแปรติดอยู่เลย โอเคนะอ่ะหลักการดูสมการกำลังสองตัวแปรเดียว สรุปให้ฟังสั้นๆเลยคือ 1 จะเป็นสมการกำลังสองตัวแปรได้ตัวแปรเดียวได้ 1 คือจะต้องมีตัวแปรที่ยกกำลังสองลูก มีตัวแปรที่ยกกำลังสองหนึ่งเลยนะ จะมีตัวแปรที่ยกกำลังสอง ข้อที่สองคือ จะต้องมีแค่หนึ่งตัวแปรในสมการ ตัวแปรเดียว ใน สมการ เช่น ตัวแปรเดียวหมายถึงเป็นเซตเดียวกันเลย เช่น อย่างอันนี้ อย่างอันนี้ อย่างอันนี้เลย รูปทั่วไปของมัน จะเห็นว่ามี x ยกกำลังสองถูกไหมลูก มี x แบบนี้เขาเรียกว่ากลุ่มเดียวกัน โอเคไหม คือตัวแปรเดียวเลย ถ้าตรงนี้เป็น y เป็น y กำลังสอง ตรงนี้ก็ต้องเป็น y ด้วย โอเคไหม ห้ามมี x กับ y ปนกัน หรือว่าห้ามมี a b c อะไรก็ตาม ห้ามมีตัวแปรอื่นๆปนกัน ให้มีแค่ 1 ตัวแปรชุดเดียวเท่านั้น โอเคนะ ต่อไปอย่างที่ 3 คือ ด้านใดด้านหนึ่งต้องเป็น 0 ด้านใดด้านหนึ่งนะ ต้องเท่ากับ 0 โอเคไหมลูก ด้านใดด้านหนึ่งต้องเท่ากับจุดเท่ากับ 0 เมื่อเราจัดรูปแล้ว แต่ว่าในข้อที่ 3 เนี่ย มีหลักสังเกตนิดนึง บางข้อเนี่ยด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เท่ากับ 0 เราต้องจัด ให้มันเท่ากับ 0 ด้านซ้ายก็ได้ หรือด้านขวาก็ได้ ให้มันเท่ากับ 0 โอเคไหมเราค่อยดูว่าข้อนั้นๆเนี่ยเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือเปล่า ถ้าหนูจัดให้ด้านใดด้านหนึ่งเท่ากับ 0 เนี่ยหนูจะดูง่าย โอเคนะคะ 3 ข้อนี้จำไว้ให้ขึ้นใจเลย โอเคนะสำหรับสมการกำลังสองตัวแปรเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า อ่ะ ตัวอย่างอย่างเช่น ข้อที่ 1 4x ยกกำลังสองเท่ากับ 0 หลักการแรกมาเลยนักเรียน หลักการแรก มีตัวแปรกำลังสองไหม กำลังสอง มีตัวแปรนะ เน้นว่าตัวแปรนะ ตัวแปรที่ยกกำลังสองไหม ข้อนี้มีไหมลูก นี่ไง x ยกกำลังสองอยู่อ่ะ ข้อที่ 1 ผ่าน ข้อที่ 1 ผ่าน ต่อไปข้อที่ 2 มีตัวแปรเดียวไหม มีตัวแปรเดียวหรือไม่ ข้อนี้ผ่านไหมลูก ผ่านเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามีตัวแปร x ยกกำลังสองมีตัวแปรเดียวเลย โอเคไหม และด้านใดด้านหนึ่งเท่ากับ 0 หรือยัง ด้านใดด้านหนึ่ง เท่ากับ 0 หรือยัง ข้อนี้เท่ากับ 0 แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น 4x ยกกำลังสองเท่ากับ 0 ข้อนี้ก็เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว เดี๋ยวฝึกมองกันนะลูกว่าแต่ละข้อเป็นไหม ต่อไปข้อที่ 2 หลักการแรกข้อที่ 2 มีกำลังสองหรือยัง มีตัวแปรที่ยกกำลังสองหรือยัง ข้อที่ 2 ก็มีแล้วถูกไหม มีแล้ว แล้วมีตัวแปรเดียวไหมข้อนี้ ตัวแปรเดียวเนาะ มีตัวแปร x ตัวแปรเดียวเลย โอเคไหม แล้วด้านใดด้านหนึ่งเท่ากับ 0 หรือยังลูก อ่ะ ข้อที่ 2 ก็ด้านใดด้านหนึ่งก็เท่ากับ 0 แล้ว โอเคไหม ข้อ 3 4 5 เดี๋ยวให้นักเรียนลองฝึกมองนะคะว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือยัง อ่ะ ถ้านักเรียน ตรงนี้นักเรียนหยุด skip ไว้ก่อน โอเคไหม skip ไว้ก่อน ไม่ใช่ skip สิ skip คือข้ามเนาะ stop ไว้ก่อน stop ไว้ก่อน และนักเรียนลองดู 3 4 5 เนี่ย ใช่สมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหม โอเค stop ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจากตรงนี้เดี๋ยวครูจะเฉลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่ อ่ะโอเค นักเรียน stop แล้วเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าข้อ 3 4 5 เนี่ยใช่สมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหม 3 4 5 นะลูก ทั้ง 3 ข้อเนี้ยเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหมดเลย เนื่องจาก มีกำลังสองถูกไหมตัวแปรที่ยกกำลังสองแล้วมีตัวแปรเดียวเลย ข้อ 3 เนี่ยมี x ยกกำลังสองกับ x มันคือกลุ่มเดียวกันถูกไหมคือกลุ่ม x เหมือนกัน ข้อที่ 4 ก็กลุ่ม x เหมือนกัน และข้อที่ 5 ก็เป็น y เหมือนกันทั้งชุด โอเคไหมแต่ถ้าตรงเนี้ยครูเกิดมี x มาหน้า y เนี่ย ข้อนี้ไม่ใช่แล้วนะ เพราะมี 2 ตัวแปรถูกไหมมันต้องเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะลูกนะ โอเค ข้อนี้ก็ใช่ แล้วจะเห็นว่า 3 4 5 เนี่ยเท่ากับ 0 หมดแล้ว เท่ากับ 0 หมดแล้วทุกข้อ เพราะฉะนั้นทั้ง 5 ข้อ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 เนี่ยเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว โอเคไหมคะ นักเรียนน่าจะลองมองได้คร่าวๆแล้วเนาะ ขออนุญาตถอดแว่นนะลูกนะ อ่ะ ต่อไป ใส่ไว้ที่หัว เพื่อความเก๋ เพื่อความเก๋ เก๋หรือเปล่าไม่รู้เนาะ อ่ะ ต่อไป เราฝึกมองแล้วว่ามันเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวแล้ว ต่อไปตัวที่สำคัญลูก ตัวที่สำคัญ ตรงนี้ครูขอย่อไปไว้ข้างล่าง ไปไว้ข้างๆนะคะ ไว้ข้างล่างดีกว่าเนาะ อ่ะ ต่อไปตัวที่สำคัญคือเราจะมาฝึกมอง ครูบอกว่ารูปที่สำคัญรูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ย คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c ถูกไหมลูก เราจะมาหาตัว a ตัว b ตัว c กัน ตัว a ตัว b ตัว c เหล่านี้มันจะมาอยู่ในรูปของตัวเลข โอเคไหมคะ a b c พวกนี้จะเป็นตัวเลขหมดเลยนะลูกนะ a คือเลขหน้า ตัวแปรที่ยกกำลังสองอาจจะไม่ใช่ x ยกกำลังสองก็ได้นะ อาจจะเป็น y เป็น z ยกกำลังสองก็ได้นะ ครูจะบอกว่า a เนี่ยคือตัวเลขหน้า ตัวแปรที่ยกกำลังสองตัว b จะเป็นตัวเลขหน้าตัวแปรที่ยกกำลังหนึ่งและตัว c จะเป็นตัวเลขที่ไม่มีตัวแปรอะไรเลย มาติดอยู่กับมัน โอเคไหมแล้วทั้ง 3 ตัวเนี้ย รูปทั่วไปเนี้ยจะต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะลูกนะ จะต้องอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวอีกฝั่งเนี่ยเราจับเท่ากับ0โอเคไหมฝั่งนั้นเราจะไม่คิด ฝั่งที่จับเท่ากับ0เราจะไม่ดู เราจะดูแต่ฝั่งที่เป็นรูปทั่วไปอย่างเดียว อ่ะมาอย่างเช่นข้อแรก ฝึกมองกัน A คืออะไร B คืออะไร และ C คืออะไร อย่างเช่นข้อแรก 4x ยกกำลังสองเท่ากับ0ข้อแรกเนี่ยจัดเท่ากับ0และด้านใดด้านหนึ่งเท่ากับ0และ เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยดูได้ ตัว A คือเลขหน้าตัวแปรยกกำลังสองเพราะฉะนั้นเลขหน้าตัวแปรยกกำลังสองก็คือเลขหน้า x ยกกำลังสองถูกไหมลูก เลขใดเอ่ยที่อยู่หน้า x ยกกำลังสองคือเลข 4 ถูกไหมคะ คือเลข 4 ก็เขียนเลยว่า a เท่ากับ 4 เนาะ ต่อไปตัว b ตัว c ล่ะ ตัว b คือเลขหน้า ตัวแปรยกกำลังหนึ่งมีไหมข้อนี้ มีตัวแปรที่ยกกำลังหนึ่งไหมลูก ไม่มีเนาะถ้าไม่มีตัว b ก็คือ0เลยลูก คือ0เนาะไม่มีก็คือ0เลย ตัว c ล่ะมีไหม ดูฝั่งเดียวนะ ดูฝั่งเดียว ตัว c ก็ไม่มีเหมือนกันก็เท่ากับ0เพราะว่าไม่มีตัวเลขที่ไม่มีตัวแปรติดอยู่ถูกไหมในฝั่ง ซ้ายมือนะคะ ดูแค่ซ้ายมือฝั่งขวาที่เราจับเท่ากับ0เราจะไม่ดู โอเค ต่อไปข้อที่2เดี๋ยวครูจะฝึกมองสักประมาณ3ข้อโอเคนะ ข้อที่ ข้อไหนดี ข้อที่4ดีกว่า ดูข้อที่4เลยลูก ข้อที่4ตัว A ตัว B และตัว C นักเรียนหาให้ครูดูหน่อย ตัว A ก็คือเลขหน้า ตัวแปรยกกำลังสองคือเลข ใครจะ stop ไว้ก่อนครูเฉลยก็ได้นะ โอเคไหมเป็นเทคนิคการเรียนอีกอย่างหนึ่งบน YouTube เนาะ เลขหน้า x ยกกำลังสองนักเรียนหา นักเรียนกด stop ไว้ก่อนเลยนะ ใครที่ไม่กด stop จะดูเฉลยเลยก็ได้เลขหน้า x ยกกำลังสองคือเลข3 a คือ3ลูก b คือเลขหน้า ตัวแปรที่ยกกำลังหนึ่ง b คือ บางคนตอบ3ใช่3ไหม เอาเครื่องหมายมาด้วยนะลูกนะ เอาเครื่องหมายมาด้วย เพราะฉะนั้นเลขหน้า x ก็คือลบ3เอาเครื่องหมายมาด้วยนะคะ ต่อไปตัว c ล่ะ โอ้ง่ายมากเลย c ไม่มีตัวแปรติดก็คือเลข1โอเคนะ ก็คือเลข1ได้ a b c มาแล้ว ต่อไปข้อที่จะยากหน่อยคือข้อ5ลูก ไหนลองฝึกหา a b และ c ให้ครูหน่อยสิ ใครจะฝึกหากด stop ไว้ก่อนได้นะลูกนะ A เนี่ยคือเลขหน้า ตัวแปรที่ยกกำลังสองถูกไหมตัวแปรยกกำลังสองก็คือ y ยกกำลังสองถูกไหมลูกในข้อนี้ หน้า y ยกกำลังสองคือเลขอะไร บางคนตอบเลข0โดนนะ สอนไปแล้วนะ ว่า ถ้าเป็น y กำลังสองคูณกับ0เนี่ยมันได้เท่าไหร่ลูก0คูณอะไรก็ได้0ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเลขหน้า y กำลังสองเป็น0ได้ไหม ไม่ได้นะ มันจะกลายเป็น0ทันที เพราะฉะนั้นหน้า y กำลังสองคือเท่าไหร่เอ่ย อะไรคูณกับ y ยกกำลังสองแล้วได้ y ยกกำลังสองลูกเห็นไหมเอ่ย อะไรคูณกับ y ยกกำลังสองแล้วได้ y ยกกำลังสอง มีไหมเอ่ย มันคือ สักครู่นะลูก มันคือ1ถูกไหม มันคือเลข1เพราะฉะนั้น1คือเลขหน้า ตัวแปรยกกำลังสองในข้อนี้นะคะ มันคือเลข1นะลูกนะ1เพราะฉะนั้น a ก็ตอบ a เลยตอบ1โอเคไหม a เลยตอบ1ตรงเนี้ยมันเหมือนมี1เนี่ยคูณอยู่กับ y ยกกำลัง2เนาะ ต่อไป b คือเท่าไหร่ลูก b คือเท่าไหร่ อะไรเอ่ย คูณกับ y อยู่แล้วได้ลบ y ส่วน 6 อะไรนะ คูณกับ y อยู่แล้วได้ลบ y ส่วน 6 ตรงนี้ มันก็คือลบ1ส่วน 6 คูณกับ y อยู่ถูกไหมจะได้ลบ y ส่วน 6 ถูกไหมลูก จะได้ลบ y ส่วน 6อ่ะครูลบนิดนึงเนาะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้น ตัว b จะคือ1ส่วน 6 โอเคไหมตัว b คือ1ส่วน 6 ต่อไปเรามาหาตัว c กัน เรามาหาตัว c กัน อ่ะครูซูมให้ c ง่ายๆเลย c คือ 2 ใช่ไหมเอ่ย 2 หรือลบ2ลบ2นะลบ2นะโอเค หน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะลูกเนาะของการหา a b c ในรูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวอ่ะต่อไป เราลองมาฝึกจัดรูปกันบ้าง เราลองมาฝึกจัดรูปกันบ้าง อ่ะข้อนี้ได้เลย ข้อนี้ได้เลย ข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่า 2x ยกกำลัง2บวก5เท่ากับลบ3ก่อนที่เราจะบอกได้ว่ามันเป็นสมการกำลังสองไหม ก่อนที่เราจะบอกได้ว่ามันเป็นสมการกำลังสองไหม เราต้องจัดให้มันอยู่ในรูปทั่วไปก่อน โอเคไหมคือจัดพูดง่ายๆเลยนะลูก คือจัดให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเท่ากับ0โอเคไหมฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่ากับ0เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมาไว้ฝั่งซ้าย ใครที่ จัดไปไว้ฝั่งขวาผิดไหม ไม่ผิดลูก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่ากับ0หนูจัดได้หมดเลย โอเคไหม แต่ในข้อนี้2x ยกกำลัง2บวก5เนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นถ้าครูย้ายลบ 3x มามันจะง่ายกว่าเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นครูจะย้ายทุกอย่างมาอยู่ฝั่งซ้ายให้หมด โอเคไหม และฝั่งขวาจะเหลือเป็น0นะ อ่ะครูจัดรูปก่อน ข้อนี้ครูจะจัดได้ว่า 2x กำลัง2บวก5อยู่ฝั่งซ้ายอยู่แล้ว ปล่อยมันไว้ชิวๆเลย ลบ 3x อยู่ฝั่งขวา ครูจะย้ายให้มาอยู่ฝั่งซ้าย ลบ 3x จะต้องเปลี่ยนเป็น บวก 3x ถูกไหมลบเปลี่ยนเป็นบวกนะย้ายข้าง เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งด้านขวามือมีเลขอะไรเหลือไหมลูก ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นจับมันเท่ากับ0เลย ข้างขวาไม่มีเลขแล้วจับเท่ากับ0จากนั้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่ากับ0แล้วมาดูได้ว่าเป็นสมการ กำลังสองตัวแปรเดียวไหม ข้อนี้ มียกกำลังสองเนาะ มีตัวแปรที่ยกกำลังสอง แล้วก็ นี่ไง มีตัวแปร x ตัวแปรเดียวเลย แสดงว่าข้อนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวแล้ว โอเคนะ ต่อไปเราจะฝึกหา a หา b และหา c กัน a คือเลขหน้าตัวแปรยกกำลังสอง a คือ2ถูกไหมลูก a คือเลขหน้าตัวแปรยกกำลังสองนี่ไงคือ2ต่อไป b คือเท่าไหร่ b คือเท่าไหร่ บางคนบอก b คือ5ใช่ไหมดูดีๆนะ b คือเท่าไหร่เอ่ย b คือ3นะลูกนะ b คือ3 b คือเลขหน้าตัวแปรยกกำลังหนึ่งโอเคไหม b คือเลขหน้าตัวแปรยกกำลังหนึ่งนะ และ c คือเท่าไหร่เอ่ยข้อนี้ c คือ5นะคะ c คือ5โอเค อ่ะโอเค ได้ตามนี้เนาะได้ตามนี้ ต่อไปข้อแรกง่ายๆ ชิวๆก่อนผ่านไป ต่อไปมาดูข้อที่2อ่ะมาดูตัวอย่างนี้ มาดูตัวอย่างนี้ ก่อนที่จะบอกได้ว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหม ต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่ากับ0ก่อนจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนนะลูกนะ โอเค ข้อนี้ a ยกกำลังสองอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ครูจะจัดทุกอย่างมาอยู่ฝั่งซ้ายนะ ใครจะจัดให้ไปอยู่ฝั่งขวาก็ได้ โอเคไหม โอเคนะ ไม่ผิดนะลูกนะ อ่ะ ข้อนี้ a ยกกำลังสองลบ 3a ครูจะย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายเป็นบวก 3a ลบ 3a ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายเป็นบวก 3a เนอะฝั่งขวามีอะไรไหมลูก ไม่มีจับเท่ากับ0ให้หมด โอเคไหมคะ ไม่มีจับเท่ากับ0ให้หมด ต่อไป เราจะมาหา a b c กัน เราจะมาหา a หา b และหา c กัน อ่ะ ก่อนจะหาข้อนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมลูก มียกกำลังสองฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่ากับ0แล้วก็มีตัวแปร a ตัวแปรเดียวเลย แสดงว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวแล้วเนอะอ่ะ มาหา a หา b หา c กัน a คือเท่าไหร่ a คือเลขหน้ายกกำลังสอง เลขหน้าตัวแปรยกกำลังสองคือเลข1นะคะ คือเลข1มันคือ1คูณกับ a ยกกำลังสองอยู่เนาะ ไม่ได้เขียนตัวเลขแบบนี้มันคือเลข1นะลูกนะ ต่อไป b ล่ะคือเท่าไหร่ b คือ3และ c คือเท่าไหร่ลูก c มีไหม ไม่มีก็ c เท่ากับ0เลยเนาะ โอเค ข้อนี้ก็ยังง่ายๆอยู่นะคะ ผ่านไป2ข้อ ต่อไปเราจะมาลองข้อไหนดี อ่ะ มาลองข้อนี้กันบ้าง ตัวอย่างข้อนี้ ข้อที่3ลบ n ลบ 3n ยกกำลังสองบวก5เท่ากับ 5n ต้องจัดให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่ากับ0ก่อนนะ เพราะฉะนั้นครูจะย้ายมาฝั่งซ้ายให้หมด ลบ 3n ลบ 3n ยกกำลังสองบวก3 5n 5n ย้ายมาเป็น ลบ 5n โอเคไหมฝั่งขวาไม่มีเลขอะไรแล้วจับเท่ากับ 0 ต่อไปก่อนที่นักเรียนจะหา a b c ได้ นักเรียนจะต้องดูก่อนว่าสมการเนี้ยบวกลบกันหมดหรือยัง ตัวไหนบวกกันได้ ตัวไหนลบกันได้ จับมาบวกลบกันก่อน โอเคไหมข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยมันไม่มีเนาะ มันไม่มีตัวไหนบวกลบกันได้ครูก็เลยติดไว้เท่านั้น อ้าวข้อนี้มีอะไรรวมกันได้ลูก มีอะไรเอ่ยรวมกันได้ มีลบ 3n กับลบ 5n รวมกันได้ถูกไหมเอามารวมกันก่อนเนาะ ครูจะเรียงจากดีกรีมากไปหาดีกรีน้อยนะ ไม่จำเป็นต้องเรียง แต่ถ้าเรียงจะหา a b c ได้ชัดเจนขึ้น จะได้ไม่พลาดเนาะแบบข้อเมื่อกี้ ข้อไหนเอ่ย แบบข้อนี้ ข้อนี้เรายังไม่ได้เรียงดีกรีถูกไหม จริงๆเนี่ยควรเรียงจาก 2x ยกกำลัง2บวก 3x แล้วก็บวก 5 เท่ากับ 0 ถ้าเรียงแบบนี้เราจะไม่พลาดในการหา a b c นะคะ แต่ไม่เรียงก็ไม่ผิดนะลูกนะ ไม่เรียงก็ไม่ผิดได้เหมือนกัน อ่ะ ต่อไป ข้อนี้เราจะได้ว่าเรียงดีกรีสูงสุดก่อนนะลบ 3n ยกกำลัง2ลบ 3n ลบ 5n ได้เท่าไหร่ลูกได้ลบ 8n แล้วบวกด้วย 3 เท่ากับ 0อ่ะ เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันแล้วนะ ดูนะลูกดูออกนะว่าเป็นเนาะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาหา a หา b และหา c กัน a คือเท่าไหร่ลูกข้อนี้ a คือลบ3นะคะ a คือลบ3เอาเครื่องหมายมาด้วยนะคะ b คือลบ8 b คือลบ8และ c คือ3เนาะ c คือ3โอเค ข้อนี้ก็ง่ายๆนะลูกนะ ตัวไหนบวกลบกันได้ หนูบวกลบกันก่อนเลยนะ ย้ายข้างแค่นั้นเอง อ่ะ และมาต่อกันที่ข้อสุดท้าย ขออีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ ขออีกตัวอย่างหนึ่ง 4x คูณอยู่กับลบ 2x บวก3ลบ5เท่ากับ 2x โอ้โห ยาวมากเลยอาจารย์ ค่อยๆทำใจเย็นเราทำได้กันทุกคนแหละ โจทย์ยาวแค่ไหนนั้นหลักการเดิม โอเคไหม ตัวไหนคูณทำคูณก่อน โอเคไหมคะ 4x เนี่ยคูณอยู่กับวงเล็บนี้อยู่ถูกไหม 4x คูณอยู่กับวงเล็บนี้อยู่ ก็เอา 4x เข้าไปคูณทีละตัวเลย จะได้ว่า 4x คูณกับลบ 2x ใครจะดึงลบไปไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้นะคะ ใครจะดึงลบไปไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้ ไม่ว่ากัน โอเคนะ เหมือนกัน ต่อไป 4x คูณอยู่กับ 3 ถูกไหมคูณอยู่กับ 3 เครื่องหมายเชื่อมคือบวกเนาะ เพราะว่า 4x คูณบวก 3 ก็ได้บวก โอเคไหม อย่างข้อนี้ครูดึงเครื่องหมายก่อน ตรงนี้ครูดึงเครื่องหมายก่อน อ่ะ โอเค ต่อไปลบ 2x ย้ายมาเป็นลบ 2x ฝั่งขวาไม่มีเลขอะไรแล้วจับเท่ากับ 0 4x คูณลบ 2x ได้ เอาตัวเลขคูณตัวเลขลูก 4 คูณลบ 2 ได้ลบ 8x คูณ x ได้ x ยกกำลัง 2 ต่อไปบวกด้วย 4x คูณ 3 เลขคูณเลข 4 3 12 ตัว x ไม่มีอะไรคูณด้วยก็ติดเป็นตัวแปรเดียวเลย ลบ 5 และลบ 2x จับเท่ากับ 0 โอเคไหม อ้าว ต่อไปตัวไหนบวกลบกันได้จับบวกลบกันก่อน ลบ 8x ยกกำลัง2ดีกรีสูงสุดเอามาไว้ข้างหน้า ลบกันกับลบกับใครไม่ได้ มีตัวที่ลบกันได้คือ 12x ลบ 2x ได้เท่าไหร่ลูก 12 ลบ 2 ได้ บวก 10 และอย่าลืม x นะคะ ลบ 5 ไม่มีคู่ และจับเท่ากับ 0 โอเคนะ อ่ะเราจัดรูปกันมาได้แล้ว เราจัดรูปกันมาได้แล้ว เพราะฉะนั้น เรามาหา a หา b และหา c ให้ครูหน่อย ตรงนี้ใครจะสต็อปไว้ก็ได้นะ หาเองก่อนแล้วค่อยเปิดดูเฉลยเนาะ อ่ะ a คือลบ8 b คือ 10 และ c คือลบ5โอเคนะสำหรับข้อนี้โอเคเนาะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะลูกหลักการคือนักเรียนเห็นสมการเนี่ยนักเรียนย้ายทุกอย่างมาอยู่ข้างเดียวกันก่อนให้ด้านใดด้านหนึ่งเท่ากับ0ก่อนแล้วค่อยดูว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมเนาะโอเคโจทย์ยาวเท่าไหนค่อยๆทำมีให้คูณเข้าคูณก่อนมีให้บวกลบกันบวกลบกันให้เสร็จก่อนโอเคนะคะจัดรูปนักเรียนจะได้ฟอร์มนี้ลูก ax กำลังสองบวก bx บวก c และ เท่ากับ0โอเคนะจัดให้อยู่ในฟอร์มนี้นักเรียนจะได้หา a หา b หา c ได้ถามว่าไม่เรียงได้ไหม เอาแบบข้อนี้ แบบข้อที่1เนาะไม่เรียงดีกรีได้ไหมไม่เรียงดีกรีได้ไหมได้ลูกได้แต่นักเรียนจะไปสับสนในการหา A B C เองโอเคไหมเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เรียงจากสัมประสิทธิ์ดีกรีสูงสุดไปหาดีกรีน้อยโอเคนะจะได้ไม่งงในการหา A หา B หา C นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็คือความหมายแล้วก็การหา A หา B หา C ก็คือตัวเลขหรือค่าคงที่หน้า x ยกกำลังสองหน้าตัวแปรยกกำลังสองหน้าตัวแปรยกกำลังหนึ่งแล้วก็ค่าคงที่ไม่ติดตัวแปรเนาะ
ความอ้างว้างมันเกิดจากลมหนาว
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้
หรือดาวที่มี
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
คืออ่อนแรง หรือเพราะเสียงแมลงฤดูร้อน หรือเพราะฟ้ากำลัง